เดือนเดือนใดเดือนสี่เนาะ
เออเดือนห้าหันบ่สุก
นี่เราสิไปถ้ำถ้ำควาย
โอ้ยน้ำก็มีบ่ทำนี่ถ้ำ
เจ้าพาเดียวน้ำอยู่นี่บ่
อันนี้ถ้ำควายเนาะแต่แต่แต่ก้อนเลยสมัย แต่ก้อนเลยงัวควายมาเต็มอยู่ในถ้ำนี่เนาะ
เออ
มาเข้าไปแมบตุ่มอยู่ในถ้ำนี่โอ้
มันเข้าไปนอนหันเอามาแต่ให้ที่ชวนควายนอนอยู่หันนะ
เต็มอยู่หั่นเนาะ
เออเต็มอยู่หันคือควายเขาเข้าไปมันเล่นลงมาเขาก็ตื่นมันบ่ไม่น้อยแหละ อันทรพีฮะแล้วได้ลูกผู้ชายฆ่าที่มืดนะควายนี่นะเป็นควายเถิกแล้วมันเหยียบที่มืด ข้าควายแม่แล้วมันเอาไว้
โอ้
แม่ขึ้นฮอดไล่แล้วเอามาเชียงไว้อยู่ถ้ำนี้ทรพีฮะ
โอ้เย็นแห้งอี
โอ้ตัวนั้นที่เต็กลงแต่ว่าเอา
โอ้
ไปขึ้นไปห้อนั้นก็ได้แต่ว่ามันขึ้นยาก
ยอดบ่ถ้ำนี่ บ้านน่ะ
ไป
บ้านบ่เปิดเอง
โอ้ขึ้นไป ไป อืมขับรถล้อดง <laughs> เออ ไปไปไปตามทางนี้เลย อืมเน้นควายนะมือนี้นะ นี่นี่เข้าหาทีมงานเรา เกิงดึกล่ะทีมงาน
ไปเลยฮะไปทับควายเลยฮะ
เรื่องทำควายบ่เขาปอกคอด
ใช่
บ่จะยิ่งเย็นเดือนห้านะ
ทำควาย
เข้ามาท่องเที่ยวทำควายทำควาย
โอ้
เจ้าเฮ็ดบุญที่นึงละคนแทงเดียวก็เจ้าเลยเศร้าเลย
โอ้
วงดนตรีเขาก็ตั้งเด้อนี่
ตั้งอยู่เด้อนี่บ่
เดือนเดือนไหนเดือนสี่เนาะ
เออเดือนห้าหันบ่สุก
นี่เฮาสิไปถ้ำถ้ำควาย
โอ้ยน้ำก็มีบ่ทำนี่ถ้ำ
เจ้าเขาจะเล่นน้ำอยู่นี่บ่หรือว่า
เพิ่นเอ้ยถ้ำควาย ไป
เออเชื่อไหม
เดือนห้ามัน
โอ้
ยะอยู่ดิ
เดือนห้าเข้าไปพุทธจนเน่านะ
โอ้
ได้เข้านะนั่งอยู่กันหน้าน้ำออกมาแรก
ไปเบิ่งดูถ้ำควายถ้ำควายนะ
ทำควาย
มาแล้วว่าเขาตัวเดือนห้าเดือนสี่
เฮาลงแต่หันมาเชื่อนี้ก็ยังบ่ไม่น้อย
เจ้าเมืองชมพูเพิ่งก็มา
หินตัวนี้นะแม่น
ทับแรงก็ยังน้ำอ่ะ
อืม อันนี้ถ้ำควายเนาะแต่แต่แต่ก้อนเลยสมัย แต่ก้อนเลยงัวควายมาเต็มอยู่ในถ้ำนี่เนาะ
เออ
มาเข้าไปแมบตุ่มอยู่ในถ้ำนี่โอ้
น้อยนี่มัน
สมัยแต่ก่อน
ลกแล่นลงนี้จนว่าจนล้มไปแล้ว
เดี๋ยวนี้แล้วมันมันถุ่มแล้วเนาะ
ว่าตะกี้แล้วปิดประวัติชาติแล้ว ควายออกมาจากนี้แต่ก่อน
โอ้ควายออกมาจากถ้ำนี้
เออออกมาจากนี้เลย แล้วถ้าเฮาไปเอ็ดให้เอ็ดนาแล้วผู้ดีไปฮอต มึงล่วงหันละ เฮาไล่ควายห้ามห้ามมันละซ่อนความควายหัน
โอ้
ห้ามห้ามแล้วผู้ดีผู้เจ้าเราพาวัดแก้วมันควายละให้เจอเออใช่ควายให้อะ
สายควายให้
ใช่ควายให้เจอไปแห้วมึงล่วงอะดิ
โอ้กับลูกเดียว จังว่าเอ้ยน้ำพุน้ำเน่าเอ้ยนู้นน้ำพุทรพีชน
เอาสบายดีท่านผู้ชมอ่าสบายดีสบายดี แต่ว่ามื้อนี้เรา ได้มีโอกาสเดินทางมาที่ บ้านเมืองหลวง แต่ว่าเป็นคุ้มคุ้มบ้านดงเนาะ
โดโพสี
คุ้มบ้านดงโพสีขึ้นกับอ่าบ้านเมืองหลวง
เออ
เมืองนากายแขวงคำม่วน เพื่อว่ามาถ่ายทำต่อ หลังจากที่อัน เทื่อก้อนเฮามาเฮาก็ได้ถ่ายทำไปแล้วเนาะในหลาย ๆ คลิป แล้วก็ในนี้สิมาถ่ายทำต่อที่ว่าด้านหลังเฮานี่เพิ่นเอิ้นว่าถ้ำควาย หรือว่าถ้ำทรพีควายชนพ่อนั่นแหละทรพีชนพ่อถือว่าถ้ำนี้แหละเนาะตำนานมันออกมาจากนี่
นานออกมา
หลายๆคนก็สิได้ฟังนิทานอัน ควายทรพีชนพ่อตายนะเนาะแต่ว่าตำนานมันออกมามาจากมาจากถ้ำนี้
อืม
แต่ว่ายามยามเดือนสี่เดือนห้านี่ควายมาเต็มอยู่นี่บ่
บ่มันบ่ได้มาแล้วได้ดินี่คายมันอัดนี่มันบ่ได้มันเข้าบ่ได้เด้
เดี๋ยวนี้ สมัยแต่ก่อนแล้วถ้ำนี้แล้วมัน
เออเดือนสี่เดือนห้ามันบ่มีน้ำเด้มันแห้งหมดมันแล้วเข้าไปนอนอยู่พุ้นมีน้ำอ้างได้อยู่ในหั่นน้ำยาดอยู่อืม
อืม
มีน้ำอ้างญาติอยู่เด้แต่ก่อนหั่นมันแล้วเข้าไปนอนหั่นเฮามาแต่ไห้แต่ชวนแล้วควายนอนอยู่หั่นนะ
เต็มอยู่หั่นเนาะ
เออเต็มอยู่หั่นคือควายเฮาเข้าไปมันเล่นลงมาเฮาก็ตื่นมันบ่ไม่น้อยแหละ เอออยู่ในนี่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แหละมันขี้ตมมันจะ
อัดปากถ้ำ
จากอัดปากถ้ำ
เข้าไปในสิ
มันอยากตื้นแล้ว
กว้างนี่
เออตื้นแล้ว
เออแต่เข้าไปในนี่ก็ยังกว้างอยู่
กว้าง
เออยังกว้างยังสูงอยู่
วิดหัวจักสิได้
อืมเอาตำนานเพิ่นเว้าหน่อยนะแต่ว่าธรพีควายชนพ่อนะ
อันนั้นพันลำพันว่าว่าอัน อันทรพีฮะแล้วได้ลูกผู้ชายฆ่าที่มดนะควายนี่นะเป็นควายเถิกแล้วมันเหยียบที่มด
อืม เอาไว้แต่
ข้าควายแม่แล้วมันเอาไว้
โอ้
แม่ขึ้นฮอดไล่แล้วเอามาเชียงไว้อยู่ถ้ำนี้ทรพีฮะ
โอ้
จะว่าพอมาเลาะ ติดเช้าเลาะมานี่ออกไปเทกหอยหอยบ่ทันท่อเดียวสู้บ่ได้ หอยท่อหอยเลยสู้
โอ้
บ้านนี้สู้แล้ว บอกแม่ว่าคำ น้ำมันไส้ไล่ลงแล้วค่อยตายแม่เอ้ยว่าคำน้ำคุดไล่ลงใต้เลยพอตายจะว่าเอิ้นน้ำบูดคู่มือนี่กายบ้านโพคอไปนี่อันนี้
อืม
น้ำบุ
กายเมืองลูกนี่น้ำบูดนี่ จะว่าเอิ้นน้ำบูดน้ำเน่า ทรพีก็พอสู้เดียวอยู่ฮั่น
โอ้บัดนี้บัดพ่อมาเห็นแล้ว สู้เดียวบ่
โอ้สู้เดียวแล้วหอยโทหอยแล้วมาที่ทั้งเหลือปุ๊บปั๊บแล้วมาอยู่เทนเทือดเด้จัน
โอ้ซาแม่มา
โอ้
อือ
เชื่องไว้
เออแม่มาเชื่องไว้แต่อย่างน้อยพุ่นนี้
อืม
มันมาส่งนมให้กินอยู่
อืมๆๆๆ
แต่ว่าบ่ได้อ้อ อันนะ
บัดนี้
วัดง่ายจังอ้อ
ทำตัวนี้ อืม
ตายเนาะพ่อ
ตายพอ
คอหักตาย
ตายบ่แพ้ลูก
จังเอิ้นว่า
โอ้ผู้นึงละพวมขึ้นผู้นึงละเท่าเรา
โอ้จังว่าเป็นที่มาของตำนานว่าธรพีควายชนพ่อเนี่ยที่ว่าออกออกจากถ้ำนี้
อืม อืม
อืมออก
อืม
ออกมาจากถ้ำนี้แต่ว่าทางในนี่กว้างเนาะ
จากถ้ำ กว้างเย็น
อืมกว้าง
กว้างแต่ว่าทางเข้านี่แคบ
อืมมัน
อืมอาดละ
ๆแต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีขี้ตม
จะท่วม
อยาก
อืม
อืมน้ำแห้งเหมือน
ขี้ตมอัดปากถ้ำแล้วก็
เออ
ควายเข้าบ่ได้แล้ว
อืม
แต่ในเมื่อก่อนนี่งัวควายควายแล้วเนาะเต็มในถ้ำเลยนะ
แต่ควายอืมมันบ่มีงัวเด้แต่ก่อนแต่ควายเด้
ควายเต็มอยู่ในถ้ำนี่แหละเพิ่นว่าจังว่าเอิ้นถ้ำควายถ้ำควาย
เป็นแหล่งท่องเที่ยวชาวบ้านดงโพสีเฮา
โอ้
เต็มอยู่นี้แต่ดึกดำบรรพ์มา
เต็มแล้ว เป็นบ่อนลิ้นบ่อน
เออบ่ลิ้นเช้า
อืมบ่ลิ้น
เที่ยว
เย็นพัก
เออ
สมัยแต่ก่อนเนาะ
ผ่อนอืม
อืม
จนมาถึงปัจจุบันเช่นลูกเช่นหลาน
อืมแต่ว่ามันจะขี้ตมอัด
เออ
อืม
ทาง
เดี๋ยวนี้
ที่ตัวมา
คันเข้าไปทางในนี่กว้างได้นี่เนาะ
เออกว้างอยู่
กว้าง
โอ้
ยื่นมือกับเทิงผู้แลสูง
อืมๆๆ
โอ้แต่ก่อนน่ะหินตัวนี้ล่ะ กระปากถ้ำนี่อยู่เดียวเลยสูงต่ำเนี่ยแต่คนอย่างน้อยเป็นพ่อเป็นแม่แห่งสูง
อืม ยืมมือ บ่ถึงเนาะปากถ้ำน่ะ
บ่แล้วอายุนี้ก็มีหินลาดเครื่องเหือนี่มันดินทบมาแล้วนี่
อืม
เฮาเล่นขึ้นบ่ได้เป็นพ่อแม่ละเล่นขึ้นบ่ได้ความสูงมันเฮาเล่นขึ้นเลยมันเป็นชะเนินนั่น
เออแบะขี้หินเฮานั่งนี่บ่
อืมแต่ดินบ่ทันได้ลงหั่น
อืมเดี๋ยวนี้มันอยากถมหลายแล้วเนาะ
เออ ทมหมดล่ะ
มันน้ำมันมีน้ำบ่อยู่
อันนี้ถ้ำหยังซะ
มี
ข้างๆนี่
ทำแล้งตัวนี้
ทับแรง
ถ้ำแล้ง
เออเข้าไปนี้มีแต่น้ำละลาอยู่ในนี่เครื่องด่างหั่น
เออ
แล้ว
น้ำ
ตัวนั้นเด้ถ้ำหยัง
ทับช่วม
ทำส้วมตัวนั้นเออ
ถ้ำส้วมอะ น้ำบ่ครับ
เออน้ำมีน้ำอยู่
น้ำ
เบิ่งเลาะเลาะเบิ่งนู้นเลาะเบิ่งเอา
ยังอยู่
เอาไปเบิ่ง
ไป
เลาะเลาะเบิ่ง
เข้าพุ่นบ่ได้เด้ไกลเด้
บ่นี่ส่องส่องเบิ่งนี่
เออเข้านี้จะใกล้ทับช่วมนี่พาก็จะไปเบิ่งครับสิ เอามันครบวงจรคือทิศเตียงแม่ โอ้ปลาได้หลายปลาอยู่นี่
โอ้
หลาย ครบวงจรชีวิต
เออที่เจียงเจียงเพิ่น
วงจร
ไหนเพิ่น
เอามาไหม
ละเอียดเลยนะ
โอ้ละเอียดเลยเรายังเว้าตีเจ้าบ่ละเอียด
เอาข้างๆถ้ำควายจะมีถ้ำแล้งมาหน่อยไป
เอ็กซ์ไดขึ้นไปทางนี้บ่
น้ำบ่โอ้เย็นขนาดเนาะ
ถ้ำแล้ง
น้ำยังบ่แห้งเอาผู้โคมไปแล้ว
โอ้เย็นแห้งลิ้น
โอ้เย็นแห้งเลย
เออโอ้ตัวนั้นยังเต็กลมแต่ว่าเฮา
โอ้
ไปแล้วขึ้นไปห้อนั้นก็ได้แต่ว่ามันขึ้นยากตัวนี้
สอดบ่ถ้ำนี่
หึ
สอดบ่
สอดพุ่นสอด
ซอดแล้วจากซอดก็เหลือเฮาก็บ่ฮู้
เข้าเข้าเข้าในแล้วเป็นน้ำบ่มีน้ำบ่
น้ำวังน้ำสุดอยู่หันวังน้ำมันเป็นวังน้ำเย็นนี้ซ้ำเดียวกับน้ำแข็ง
มันเย็น
อืมความเย็นฮะ
อืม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 
อยู่นี่
ก็จะละปีนขึ้นนี่เนาะ
อืมทำก็จะยามที่เจ้าลิ้นโชการก็เจ้าเฮ็ดขไดเด้บัดนี้ละมาตั้งลิ้นแล้วบัดคนแทงเดียวแล้วก็เจ้าเลยเลยเซาเลยก็เจ้าเลยเลยงุบปูเอ็ดนะ
คนคนแทง
เออคนแทงเดียวเลยก็เจ้ามาเฮ็ดโชการนี่เนี่ย
หยุดเลยบุ
อย่าเลย
บ่เฮ็ดเลยเด้
โอ้ไพ่คือ
ก็เจ้าก็เลยบ่เปิดเลยเลย
ชั่วแท้มาแทงเดี๋ยวอยู่เนี่ย
โอ้
อยู่ป้างน่ะ
ไป
โอ้หนาวนะป้ามาเปิดแอร์
โอ้พิลึกเลยผมเย็น
เข้าไปได้เข้าเข้าไป
แล้วเข้าไปได้
ออกมานอกนี่คือกับคือกับเฮาออกจากห้องแอร์เลยนะ
น้ำสิพุทธนะเออเดือนห้าไม่แห้งนะ
บริเวณ
เออแต่ก่อนสิแต่เฮายังน้อยอยู่มี
ปากถ้ำควายหรือว่าถ้ำธรพีควายชนพ่อนะนี่เป็นบริเวณปากถ้ำเนาะถึงสมัยก่อนเนี่ยปากถ้ำกว้างแต่ว่าเวลานี้เนี่ยขี้ตมมันอัดปากถ้ำเนาะสมัยก่อนเนี่ยยามเดือนสี่เดือนห้าควายจะมาเต็มอยู่ในถ้ำทางนั้นมีถ้ำถ้ำส้วมนั่นถ้ำส้วมนะ
น้ำ
โอ้ตัวนั้นน่ะรถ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 ไทยเนาะ
อันนี้ถ้ำแรงอันนี้เนาะ
รถไทยน่ะเท่าไหร่เดี๋ยวนี้รถไทย
สำหรับเรื่องราวของควายทรพีนั้นได้กลายมาเป็นตำนานนิทานพื้นบ้านของลาวที่เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานสำหรับในฝั่งไทยนั้นน่าจะกลายเป็นวรรณคดีสำหรับข้อมูลโดยละเอียดของตำนานควายทรพีนั้นคิดว่าทางผู้ชมน่าจะหาอ่านกันได้ในอินเทอร์เน็ตซึ่งทางทีมงานของเราจะบ่ได้เล่าละเอียดคือในหนังสือให้ท่านผู้ชมไปค้นหาอ่านเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ต มีหลายสถานที่ที่ได้ผูกตำนานกับเรื่องราวของควายทรพี เฉพาะในแขวงคำม่วนของเราก็มีอยู่สองถ้ำที่ได้ผูกเรื่องราวเชื่อมโยงกันกับตำนานควายทรพี สถานที่ที่หนึ่งก็คือถ้ำควายบ้านดงโพสีเมืองนากายแขวงคำม่วนแห่งนี้ และอีกหนึ่งสถานที่คือถ้ำทรพีที่เมืองยมราชแขวงคำม่วนเช่นกัน ทั้งสองถ้ำนี้ล้วนแล้วแต่มีตำนานเชื่อมโยงกันว่าเป็นถ้ำของควายทรพี ในอนาคตถ้าทีมงานวิถีชนบทของพวกเราได้มีโอกาสเดินทางไปที่ถ้ำทรพีที่เมืองยมราช จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นอีกเทื่อหนึ่ง สำหรับบ้านดงโพสี เขตบ้านท่งเมืองหลวง เมืองนากาย แขวงคำม่วนแห่งนี้ ยังมีอีกหลายตำนานที่กล่าวขานเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีตำนานอย่างหลวงหลาย และยังมีทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม สำหรับที่ตั้งของหมู่บ้านนั้นอ้อมรอบไปด้วยภูผาป่าดง ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์สูง ซึ่งได้เป็นแหล่งสนองอาหารให้แก่คนและสัตว์ที่ดำรงชีวิตในบริเวณนี้ การเดินทางมาถ่ายทำของทีมงานของพวกเราในมื้อนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าได้เห็นทั้งธรรมชาติและก็ได้เห็นทั้งวิถีชีวิต บ่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ล้วนแล้วแต่ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด มื้อนี้มีโอกาสได้มาย่างเล่นอยู่ทุ่งนา ได้เห็นชีวิต ได้เห็นหลายๆอย่างเนาะ ได้เห็นควายงัวที่ว่ากินหญ้าอยู่ตามทุ่ง เหลียวไปทางใดก็สวยงาม ถือว่ามีความสุขเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ เป็นชีวิตที่แบบเรียบง่าย สงบสุขดี แต่ว่าครั้งหน้าถ้ามีโอกาสก็อยากมาเยี่ยมเยือนอีกจักครั้ง สำหรับท้ายนี้ก็ขอขอบใจท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ และก็ฝากท่านผู้ชมเนาะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิถีชนบทของพวกเรา ได้เดินทางไปถ่ายคลิปในสถานที่ต่างๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกในอนาคต สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากมาเที่ยวก็มาได้เนาะ สถานที่ก็ตั้งอยู่บ้านดงโพสี เขตบ้านท่งเมืองหลวง เมืองนากาย แขวงคำม่วน